ล่าสัตว์ หญิงชายใดฝันว่าได้ไปล่าสัตว์ และยิงสัตว์ต่างๆ ทำนายฝันว่า จะได้รับความเดือดร้อนในระยะแรก แต่จะมีผู้ใหญ่มาช่วยเหลือ หรือช่วยให้ชนะศัตรูภายหลัง การเสี่ยงโชค ช่วงนี้งดเสี่ยงโชคจะดีที่สุด ให้ระวังเรื่องสุขภาพของคนที่บ้าน อยู่ในช่วงเวลาของความลุ่มหลง รักสนุก พบปะสังสรรค์เฮฮา ความรัก คนรักไปไหนคุณไปด้วย แต่ไม่วายที่คุณจะแอบเจ้าชู้หว่านเสน่ห์ไปทั่ว จะต้องระวังเรื่องคนรัก มีเกณฑ์นอกลู่นอกทาง คุณต้องเอาใจใส่คนรักให้ดี คุณมีโอกาสที่จะพบกับปัญหาความไม่เข้าใจกัน และเกิดอาการบันดาลโทสะได้ง่ายๆ ดวงการเงินการงาน จะมีผลให้การงานล่าช้ากว่าที่นัดหมาย ระวังจะถูกตำหนิได้ ต้องใช้ความพยายามอดทนสูง จะมีคนเอ่ยปากอยากชวนทำธุรกิจ หรือลงทุนร่วมกัน เป็นเพศหญิงรูปร่างสูงผอม ซึ่งร่วมธุรกิจกันแล้ว จะเจริญก้าวหน้าดี ช่วงนี้จะลงทุนก็ขอให้หาคนที่สนิทจริงๆ มาปรึกษาหารือ ไม่ควรนำความในไปเล่าให้คนนอกฟัง จะเกิดเรื่องหมางใจกัน เลขเสี่ยงโชค 46 47 406 607 ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดไปของช่องเราค่ะ